ผมออกมาในส่วนทางนี้นะครับ ส่วนทางนี้นะครับ ใครที่มาไหว้พระนะครับ ไหว้พระเสร็จนะครับ ก็คือไหว้พระเสร็จนะฮะแล้วก็ จะเดินลงไปที่สกายวอล์กหรือสะพานกระจกนะครับ นี่นะ ส่วนนี้เป็นส่วนที่เดินลงไปนะครับ เดี๋ยวเดินลงไปด้านล่างนะครับ ในส่วนตรงนี้ก็จะเป็นส่วนที่ เดินไปสู่บริเวณสะพานกระจกนะครับ
ใส ใสละใสละใสอยู่สะพาน
น้ำมืดเลยเหรอ ฟ้ามันจะผลัก
ต้องไปมุมนู้นดีกว่า ตรงนี้มันแคบไป
เฮ้ยเหยียบ
เขาให้ขึ้นทีละ50เอง
จริงเหรอ
หลายร้อยเลยเนี่ย
ร้อยเลยนะ
<laughs> ก็จ่อไว้ก่อน จ่อไว้ก่อนได้แล้ว
นี่นะครับ ก็มาถึงแล้วนะครับ นี่นะครับ เป็นบริเวณด้านหน้าของ ส่วนที่เป็นสะพานกระจกนะครับ นี่นะครับ เข้าไปด้านในนะ ก็ในจุดตรงนี้จะเป็นจุดเริ่มต้นนะครับ สะพานกระจกตรงนี้นะจะมีความยาวประมาณสัก200 เมตรนะครับจะอยู่ด้านในนะครับ นี่นะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ ก็ถ้า ในส่วนที่เป็นกระจกจะอยู่ด้านในนู่นนะครับ ทางเดินอยู่ในจุดนี้จะประมาณสัก 200 เมตรนะครับ สุดปลายทางนะก็จะเป็นที่วัดนะครับ นี่นะครับ ผมซูมให้ดูนี่นะครับ ก็ในวันนี้ก็เป็นการเปิดวันแรกนะครับ วันนี้คนเยอะนะครับ
ครับต่อไปนะครับเขียวอ่อนนะครับ ใส่ถุงเท้ารอเลยนะครับ
ครับสำห
ด้านในนะครับด้านในหมดรอบนะครับหมดเวลานะครับด้านในนะครับ
รับวันนี้นะฮะก็ซื้อตั๋วตรงนี้นะครับ จำนวน40 บาทนะครับ
รอบต่อไปมาแล้วนะครับขอใช้ที่บ้างนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณที่มาเยือนวัดเขาตะแบกเรานะครับ ขอให้ท่านมีความสุขกับการเยี่ยมชมวัดเขาตะแบกนะครับแล้วก็เดินทางโชคดีจะกลับแล้วเดินทางกลับปลอดภัยนะครับ
อันนี้สีอะไรสีเขียวใช่ไหม
ถ้าท่านไม่มีธุระไม่มี
เดินเข้าไป
เวลานะครับบ่าย 3:19 นาทีนะครับพิธีทองหล่อพระมาร่วมพิธีร่วมกันนะครับเรามีสายศีลนะครับสายศีลสวดร่วมพิธีนะครับ
ชมสกายวอล์กนะครับ
เพื่อความเป็นมงคลกับชีวิตนะครับ การพระร่วมพิธีเหมือนสวดผานยักษ์นะครับพิธีจะเป็นคล้ายๆกันนะครับ
เขาจะให้เราใส่เสื้อนะครับ
ก็จะได้บุญได้กุศลนะครับได้
ใส่โทษทีนะใส่รองเท้านะครับ
ฟังพระพุทธมนต์บทเราไม่เคยได้ยินนะครับ ซึ่งเป็นบทศักดิ์สิทธิ์นะครับบทที่เป็นมงคลกับชีวิตทั้งนั้นนะครับ ท่านใดที่อยู่มีโอกาสแล้วก็ขอเชิญร่วมพิธีในเวลาบ่าย3:19 นาทีนะครับ อย่าลืมนะครับเป็นเจ้าภาพทองเหลืองด้วยนะครับทองเหลืองทองแผ่น100นะครับทองก้อนเล็ก300นะครับก้อนกลาง500นะครับก้อนใหญ่บิ๊ก8กิโลกรัม 1,300 บาทนะครับ แล้วแต่บุญวาสนาใครจะทำบุญได้แค่ไหนนะครับแล้วแต่นะครับ
ครับบริเวณด้านหน้าตรงนี้ก็จะวุ่นวายนิดนึงนะครับ
ไอ้หนู ดมไปด้วยมีกลิ่นป่ะมีกลิ่นมันเข้าไม่ได้แล้วลูก
คือนักท่องเที่ยวเยอะนะครับ
เอาข้างในขยับครับข้างในขยับครับ
ไม่จะใส่ได้ปะเนี่ย
หมดเวลาครับขออภัยครับหมดเวลาครับ รอบต่อไปมาแล้วครับเรียนเชิญครับเรียนเชิญครับ ขอกล่าวขอบคุณทุกท่านนะครับที่มีน้ำใจกับวัดเขาตะแบกนะครับมาเยี่ยมชมมาเยี่ยม เยียนแล้วก็มาทำบุญร่วมกันนะครับ ด้านล่างนะครับบ่าย3:19 นาทีตอนนี้ ในการมันเดินไม่เหมือนชาวบ้านนะวะ
อันนี้เราไม่ต้องใส่ก็ได้เดี๋ยวเราไปเช็ดเท้าแกนี่ก่อนอย่าให้ไม่ตายติดรองเท้าไปเด็กไม่ต้องใส่หรอกเด็กไม่ต้องใส่หรอก
น้องเอ๋ยถอด ถอดลูกพี่ถอด
ถ้าเด็กเล็กๆไม่ต้องใส่แล้วแต่เราต้องเช็ดพื้นรองเท้าให้สะอาดหน่อยแค่นั้นแหละ
ตอนนี้บ่ายโมงครึ่งนะครับบ่ายโมงครึ่งนะครับเรายังมีเวลาอีกชั่วโมงครึ่งนะครับที่จะร่วมพิธีหล่อพระนะครับ ถ้าท่านไม่สามารถอยู่ร่วมพิธีได้นะครับก็เชิญเป็นเจ้าภาพทองเหลืองนะครับรวมหล่อพระได้นะครับ ทางวัดเขาแบบมีนโยบาย ท่านที่เป็นเจ้าภาพนะครับเราจะให้ท่านเขียนชื่อ ด้านในขยับเลยครับขยับไปเลยนะครับด้านที่หมดรอบนะครับเรียนเชิญนะครับ รอบต่อไปจะได้เข้าบ้านนะครับ ต้องขออภัยจริงๆนะครับเราไม่ได้มีเจตนาจะเร่งรัดท่านนะครับแต่ว่า คนคอยก็ยังคอยอยู่นะครับ เราไม่รู้จะทำยังไงนะครับเห็นใจกันซึ่งกันและกันนะครับ ขยับเลยครับด้านนี้นะครับด้านหัวสะพานนะครับขยับด้านในเลยครับขยับเลยครับ ที่หมดรอบแล้วเรียนเชิญนะครับเรียนเชิญนะครับ วันหลังมาใหม่นะครับวันธรรมดานะครับแนะนำวันธรรมดานะครับวันหยุดนี้คนจะเยอะนะครับ ท่านจะไม่ได้ต้องรอคิวนานนะครับ ถ้าอยากทราบข่าวสารต่างๆของวัดเขาตะแบกนะครับพิมพ์คำว่าวัดเขาตะแบกนะครับเข้าไปในเพจ Facebook นะครับ เราจะมีข่าวสารชี้แจงนะครับว่ามีอะไรบ้างในแต่ละครั้งแต่ละวันนะครับ เป็นเพื่อนกันไว้นะครับ แล้วก็มีข่าวสารอะไรช่วยกันแชร์ข่าวตรงนี้ครับว่า วันหยุดพิเศษนะครับวันเสาร์อาทิตย์นะครับเราจะเปิดให้บริการถึง 2 ทุ่มนะครับ
เดินมาสู่ด้านในแล้วนะครับ
อย่างวันพ่ออย่างนี้ก็จะอยู่กันถึง2
นี่บรรยากาศของสะพานกระจกนะครับ
ทุ่มนะครับ
ก็จะยาวประมาณสัก200 เมตรนะครับ
วันธรรมดาก็6 โมงเย็นนะครับ
นี่นะ
เดินหน้าเลยนะครับเดินหน้านะครับรอบที่มาใหม่นะครับเดินหน้าเข้าด้านในเลยนะครับ
ถ้าดูอย่างนี้นะจะค่อนข้างจะสูงนะครับ
พอดูบุตรหลานดำเนินการตามระเบียบตามกฎของการใช้กระจกนะครับซึ่งทางบริษัทแจ้งเรามาแล้วนะครับ
อันนี้เดินเข้ามาที่สะพานกระจกนะครับ
ว่ามีอายุกี่ปีอุณหภูมิเท่าไหร่เท่าไหร่นะครับ
ค่อนข้างจะสูงนะครับ
วันนี้เพิ่งจะเปิดเป็นทางการนะครับวันแรกนะครับ
ดูแล้วไม่ค่อยเสียวมากเท่าไหร่นะครับนี่นะ
เป็นของใหม่อยู่นะครับรับรอง
ที่ผมมาเดินเนี่ยนะครับ
คุณภาพนะครับ ขยับด้านในด้านในขยับครับตรงกลางนะครับขยับนะครับข้างหลังไม่มีพื้นที่นะครับเข้าไม่ได้นะครับขยับให้เรานิดนึงนะครับ
นี่นะบรรยากาศของสะพานกระจกที่
ขยับเดินหน้ามาเลยนะครับขยับครับขยับครับ
วัดเขาตะแบกนะครับ
ขยับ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 เข้ามาสิขยับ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 
วันนี้
เข้าไปสิ
ก็ ประมาณ บ่ายโมงกว่านะครับแต่จะค่อนข้างจะร้อนนะครับ
สีเขียว50รอบ2นะครับเตรียมตัวนะครับสวมรองเท้ารอเลยครับสวมรองเท้ารอเลยนะครับ สีเขียวอีก50ท่าน นะครับสวมรองเท้ารอเลยนะครับ ใครที่เข้าไปแล้วขยับเดินหน้าเลยนะครับขยับเลยนะครับขยับเดินหน้าด้วยนะครับ ต้อง
นี่นะครับ
เรียนตรงๆว่าการบริหารจัดการใหม่
ฝั่งนี้เราจะเห็ นบรรยากาศของ
คิดค้นโดยพนักงานโดย
อ่างเก็บน้ำนะครับ
ทีมงานของเราโดยเฉพาะนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่ให้ความร่วมมืออย่างดีนะครับแล้วก็เห็นหัวใจซึ่งกันและกันนะครับ
ค่อนข้างจะสูงนะครับ
ขยับไปเรื่อยๆนะครับขยับไปเรื่อยๆเลยนะครับ ขออภัยจริงๆนะครับขออภัยจริงนะครับขอน้อมยอมรับผิดแต่เพียงผู้เดียวจริงๆนะครับ เราต่อไปเตรียมตัวนะครับเราต่อไปเตรียมตัวเลย เตรียมตัวนะ เราไปตั้งนานแล้ว
ก็ไม่ไกลเท่าไหร่นะครับ
ขออภัยนะครับผมดูแล
แค่นี้นะ แค่นี้ก็จุดสิ้นสุดนะครับ
ทุกท่าน ยังไงก็ เวลากล่าวถึงวัดเขาแบบก็ชื่นชมกันด้วยนะครับอย่ากังวลมากๆนะครับ เราได้รับอนุญาตใช้พื้นที่แล้วนะครับในที่3ไร่เนี่ยเรา15 ไร่ขออนุญาตแล้วนะครับกำลังอยู่ในขั้นตอนการตรวจสอบออกใบอนุญาตเรานะครับ แล้วก็สะพานนี้ผ่านมาตรฐานสากลนะครับโดยกรมอุตสาหกรรม นะครับเราก็ทำตามถูกต้องนะครับ
ครับบรรยากาศก็เป็นอย่างที่
ถ่ายรูปด้านในได้นะครับถ่ายรูปด้านในได้
<coughs> บรรยากาศก็เป็นอย่างที่เห็นเนี่ยนะครับ
การระบายก็ถ่ายได้นะครับถ่ายได้จนสุด
ความกว้างของสะพานนะอยู่ประมาณสัก2 เมตรกว่าๆนะครับเกือบ3 เมตรนะครับ
มีมาติด
แล้วความยาวนะฮะจะอยู่ประมาณสัก น่าจะประมาณสัก150 เมตรนะครับถึง200 เมตรนะครับ
นะครับ ขยับไปเรื่อยๆนะครับด้านในนะครับขยับไปเรื่อยๆนะครับ
นี่นะใครที่อยากจะมาเดิน
มีแต่รอบแล้วเชิญนะครับขอเดินทางปลอดภัยนะครับ
ท้าความเสียวพิสูจน์ความเสียวแบบนี้นะครับ ก็ลองมาได้นะที่
นะครับ
สะพาน
ใส่รองเท้า
ที่วัดนะครับ ก็เป็นอีกครั้งนึงฮะที่วันนี้พามาเที่ยวที่ วัดเขากระแบกนะครับ จุดนี้เป็นจุดที่ จุดชมวิวได้ดีอีกที่หนึ่งฮะที่อยู่ในเขตของจังหวัดชลบุรีนะครับ
ด้านในขยับนะครับด้านในขยับนะครับขยับไปเรื่อยๆนะครับขยับเรื่อยๆนะครับ
ครับก็คงจะประมาณนี้นะครับ
รอบต่อไปมาซอยแล้วนะครับรอบต่อไปมาซอยแล้ว
เดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ครับสวัสดีครับ